เพื่อนดูครับ กินอีกแล้วเนี่ย อยู่ปลายคันครับ
ดูดิ กินโคตรแรงอ่ะ โอ้ง้างเลยนะครับเบ็ดตัวเล็ก ต่อเนื่อง สองคันซ้อน เพื่อนดู สองคันสามแต้ม นี่ครับ โอ้โห กระจาย แวะมาซื้อเหยื่อครับผมเดี๋ยวเราไปตกปลากระมังกัน นี่ร้านพี่แดงของสองนะครับร้านที่ผมมาซื้อ เหยื่อตกปลาประจำนะครับ กับอยู่ ปากของสองนะครับร้านตกปลา แดงฟิชชิ่งของสองนะครับ ไป เดี๋ยวไปที่หมายตกปลากันครับ อ่าวันนี้ เดี๋ยวไปขี่หาหมายดูก่อนนะครับไปทางนู้น เดี๋ยวไปดูตรงไหน เหมาะก็จอดรถกันเลยตกกันเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาตกปลาอยู่ที่คลอง อ่าระพีพัฒน์เหมือนเดิมนะครับวันนี้มาหาปลาน้อยเหมือนเดิมนะฮะ และสถานที่ที่ผมอยู่เนี่ย ค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับ มี ต้นลูกว่านะครับต้นว่านะ ที่เป็นลูกสีดำๆนะครับแล้วก็ มีต้นมะขาม เนี่ยต้นมะขามด้วยนะ นี่กำลังออกดอกเลยนะครับแล้วก็ ทางด้านใต้เนี่ย ร่มรื่นครับผม เหมาะแก่การพักผ่อนตกปลา เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็สถานที่ที่ผมอยู่เนี่ยครับก็คือคลองระพีพัฒน์เส้นหนองแคนะครับ อยู่ใกล้ๆอ๋อ ทางด้านนั้นเขาจะมีกระชังปลาเลี้ยงนะครับ แต่ผมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเนาะว่าวันนี้จะมีปลาไปทอดหรือเปล่านะครับ ลักษณะหมายนะครับ อ่าก็จะมีกอผัก อยู่ทั้งสองฝั่งนะครับผมก็ ทอยเอาตรงนี้ใกล้ๆนะครับไม่ไกลประมาณห้าหกเมตรนะครับเพราะว่า ตีไปทางกลางเนี่ย ปิวแน่นะครับแล้วก็จะไปพันกับผักนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างแรงก็เอาใกล้ๆตกใกล้ๆดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นผลงานกันนะครับผมคลิปนี้นะครับอยากสนับสนุนกันนะฮะก็ฝากเพื่อนๆกด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะเอ้าปลากินพอดีเลยนะเพื่อนๆดูนี่ นี่ปลากินพอดีนะคันสั่นดึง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  โอเคนะขออนุญาตวัดปลาก่อนนะครับผมสิบโมงนะครับ แดดสิบโมงอ่ะร้อนมากเลยครับเพื่อนๆโอ้โห เพื่อนๆออกหมายก็ ระวังแดด ระวังเป็น heat stroke กันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเอาน้ำมากินกันด้วยนะ เนี่ยตอนนี้เวลาสิบโมงอ่ะแดดเปรี้ยงเลยนะครับขนาดผมอยู่ในร่มนะครับนี่ ผมอยู่ในร่มนะก็ โอ้โหเสื้อผมที่ใส่อยู่เนี่ยแฉะเหงื่อหมดเลยนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนักตกปลาด้วยเนาะก็ ตกปลาก็ save ตัวเองด้วยนะครับผม โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับ กะมังครับผม นี่ ตัวแรกครับเพื่อนๆไซส์สวยเลย ไม้แรกนะครับ เนี่ย เพิ่งตีไม้แรกเลยนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกปลากระมัง ที่ผมมาตามหาในวันนี้นะครับผม ปิ้ว ถอยเอาครับผมไม่ต้องตีไกลนะฮะเพราะว่าทาง ทางด้านกลางน้ำอ่ะน้ำมันไหลแรงนะครับผมก็ ถอยเอาใกล้ๆเนี่ยนะครับตกข้างฝั่งนะวันนี้มา เล่นปลาเล็ก เอาปลาไปทอดครับผม เนี่ยเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ผมอ่ะ อยู่ใต้ต้นมะขามกับต้นว่านะครับ ต้นว่านะนี่เพื่อนๆดูลูกที่มันร่วงตามพื้นดินนะ ครับลูกว่านะครับ เดี๋ยวผมอ่ะก็จะเอา ลูกว่าเนี่ยครับ เกี่ยวเบ็ดไปด้วยนะครับ เพราะว่าปลาตรงนี้น่าจะกินลูกว่าแหละเพราะลูกว่ามันร่วงลงน้ำเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูเผื่อมันจะกินนะครับ แล้วก็ ถ้ามันกินเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นปลาอะไรนะครับผม โอเคครับ คันแรกมีอาการครับผมเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยนะครับ แล้วเอาแล้ว เตรียมวัดนะครับผม ปลากินแล้ว แต้มครับเพื่อนๆกระมังครับผมไซส์สวยๆเลยนะครับกินหนึ่งแต้มครับ โอ้กินลอกวิ่ง แป๊ดแป๊ดเลยนะ ครับเพื่อนๆเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็เป็น มะขวิดนะครับ ขนมปังลำมะขวิดนะครับผมหมักไว้อ่าประมาณเจ็ดวันแล้ว นะครับวันนี้เหยื่อที่ใช้นะครับผม เพื่อนครับ เป็นปลาหมอตาลหรือปลาหมอตะกับนะครับผม โอ้ไซส์สวยเลยนะมายังไงไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ๆโดนทอดแน่ครับผมตัวนี้ คันนี้มีอาการครับ โอ้ปลาน้อย เป็นหางแดงตัวน้อยนะครับตัวนี้ ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะกินนะครับปล่อยไปก่อน อ้าว มีตอดครับคันนี้คันริม โอ้ ครับเพื่อนๆตะเพียนมาแล้ว ตะเพียนแต้มแรกของวันนี้ นี่ตะเพียนครับผม กินโคตรแรงอ่ะ กินโคตรแรงอ่ะ โอ้โห ตะเพียนเต็มที่สองครับกินตะกร้อจิ๋วนะ อันนี้ตะกร้อจิ๋วครับผม ตะกร้อจิ๋วครับ สวยงามเลย โอ้เอาแล้ว อื้อหือปลาสร้อยมาแล้ว อีกหนึ่งชนิดนะครับผมปลาสร้อย ว้าว ผมเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเป็นไผ่เขียวแล้วล่ะเมื่อกี้เหยื่อ มะขวิดที่หมักมานะครับมีนิดเดียวครับเป็น เหยื่อที่เหลือมาจากทริปที่แล้วนะครับ ก็เลยผสม อันนี้เป็นไผ่เขียวนะครับวันนี้เตรียมไผ่เขียวมา
เกี่ยวเม็ดโฟมครับ อันนี้ตะกร้อจิ๋วเม็ดโฟมก็เล็กเล็กตามด้วย
นี่ครับ แต้มหนึ่งนะ คันนี้ก็กินอีก นี่เพื่อนดู สองคันสามแต้ม นี่ครับ โอ้โห กระจาย กระมังครับ ดึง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 นะครับ กินแล้ว กินแล้วเบาๆ เบ็ดตัวน้อยนะครับเบอร์สอง นี่กระมังครับ ตะกร้อจิ๋วนะครับทำงานไวนะครับ เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อก็ไวเช่นกันนะครับเพราะปลามันกินเร็วมากนะครับ ผมตีไปเมื่อกี้นะครับ มีอาการแล้ว ร้อนเหลือเกินครับวันนี้ ถ้าอยู่ในร่มนะครับโอ้โห เหงื่อไหลใครย้อยเลย เอากินอีกคันพอดีแล้วครับ กินต่อเนื่องกินต่อเนื่อง สองคันซ้อน นี่อันนี้กำมังครับ โอ้โหมาอีกแต้มหนึ่ง สองคันซ้อนเลยอ่ะ เพื่อนๆดู โอ้โห โอ้โหน่าจะหลุดไปแล้วอ่ะ กินเบ็ดตัวเล็กอ่ะ โหคันล้มเลยครับ โหปลาอะไรวะ เบ็ดง้างเลยนะครับ นี่เพื่อนๆดูตะของ้างเลยนะครับเบ็ดตัวเล็ก เบ็ดง้างเลยนะครับ กินแล้วก็มุดเข้าไป ในผักนะครับแล้วก็สแตนล้มเลย ผมมัวนู่น ไปเดินเก็บลูกว่ากินอยู่ข้างบนนะครับ โห ผิดคิวปลาอะไรไม่รู้ครับ จะได้ อืม เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ อ่าครับผมณขณะนี้นะครับก็ เป็นว่าเที่ยงนะครับเห็นไหม เที่ยงสิบเจ็ดนาทีนะครับก็สองชั่วโมงพอดีเลยนะครับ แล้วก็ เหยื่อที่ผสมไว้ก็จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าหมดเหยื่อเนี่ย ผมก็จะกลับแล้วครับก็ คลิปนี้มาตกสองชั่วโมงนะครับ กับคลองระพีพัฒน์เส้นหนองแคนะ ตรงใกล้ๆสะพานเหล็กอะครับที่มีสะพานเหล็กเก่าๆอันนึงแล้วก็สะพาน ที่ให้รถสัญจรอ่ะด้านเนี้ย ก็ถ้าหมด เหยื่อผมก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันแล้วกันนะว่าตอนสรุป ช่วงท้ายนะว่าได้ปลากี่ตัวนะครับผมในเวลาสองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมง โอ้ตะเพียนครับ นี่ ก็คันไหนเอาขึ้นก็เก็บแล้วนะครับผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับเหยื่อหมดแล้ว ก็ยังเหลืออีกสองคัน จะขึ้นเนี่ยก็จะเก็บแล้วเดี๋ยวผมจะถ่าย ปลารวมให้ดูแล้วกันนะครับว่าได้กี่แต้มนะครับ อึ๊บกินพอดีกินพอดีครับ คันสุดท้ายกินพอดีครับปลาสร้อยครับผม นี่ โอเคครับกำลังเก็บอุปกรณ์พอดีเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นคันสุดท้ายแล้ว ก็โอเคเดี๋ยวดูปลากันนะครับนี่ โอ้ได้หนึ่งกระชังเลยนะครับประมาณสัก ยี่สิบกว่าตัวนะครับผมเวลาสองชั่วโมง นะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับผมน้าแมวก็ขอตัว ลากลับบ้านก่อนนะครับผมช่วงบ่ายก็ต้องพาแม่บ้านไปซื้อของเข้าบ้านนะครับผม อย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในในการทำคลิปต่อไปของผมครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับนี่ครับ บ๊ายบายครับผม